เราก็จะรอรอลุงกับป้ามา
สวัสดีค่ะพบกับแม่ดากกอกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลย
ค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะ
กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ กินก๋วยเตี๋ยววันนี้เขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอเค ล่วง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 พี่แอน
ก็เหมือนกับว่าสถานการณ์เปลี่ยนแต่ใจไม่เปลี่ยนนะคะความตั้งใจไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยากจะมอบความสุขให้
วันนี้แต่งตัวสวยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ผู้บริหารยิ่งแต่งสวยมากค่ะวันนี้
ค่ะ
แต่ท่านเดี๋ยวท่านคุยโทรศัพท์อยู่สักครู่
แต่งตัวมารำด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
คิดว่าถึงสองหมื่นยังอ่ะพี่กล้วยดูไหม
เหลืออยู่ห้าร้อย
อ๋อเหรอ
เหลืออยู่ห้าร้อยก็ถึงสองหมื่น
เหลือห้าร้อยถ้าถึงสองหมื่นเราคิดว่าเราจะถวายอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ก็เห็นใส่ดอกไม้อะไรอะไรคิดว่าแต่งตัวมารำด้วย
เหลือห้าร้อยท่านนะครับผม
ค่ะ
ดันดันเลยนะครับเดี๋ยวรับในมือนี่
ค่ะ นี่ทีมงานมาดีพิษนะคะ
ก่อนนะครับ
น้องอ้อ
ออเดอร์ยัง
รัตนาดาเหลานะคะ
ค่ะ
ผู้จัดการมาดีพิษนะคะ ที่เดินมา
เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้ใช้
ใหญ่ๆกระเป๋าใบเล็กๆนะครับสาม
อ๋อ เอาเอาผ้าห่มมามอบให้คนแก่บ้านกกอกบอกคะอ๋อ มีผ้าห่มมาแจกให้คนแก่บ้านกกอกนะคะ
ผ้าห่มผ้าห่มแล้วก็สบู่นกแก้ว
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
นะคะ
ครบชุดเลยนะ
เนี่ยค่ะเป็นชุดนะคะ
อาบน้ำ
นี่ครบชุดเลยนะคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อ เป็นชุดอาบน้ำใช่ไหมคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
มีสบู่แป้งยาสระผมนะคะ
แล้วก็จะมอบให้ผู้ใหญ่นะคะ
แล้วก็มีผ้าห่ม
ไว้ไปแจกนะคะนะคะ
แป้งมีสบู่
มันเป็นผ้าห่ม
นี่ค่ะ
ยาสระผมนะครับ
หรือผ้าขนหนู
ใช่ค่ะ ชาวผู้สูงอายุค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
นี่สีนี้สวยนะคะ สีนี้นี่สวยมากเลย
ที่เดินทางมาจากยูทูบเบอร์ก็มี
นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
มาจากกกแก่ เต่างอย
ช่องแอน Channel ด้วยนะคะ
เรามาเรามาอยู่ที่เต่างอยหลายวันแล้ว
สวัสดีจ้า
ก็คาดว่าจะอยู่ยาวค่ะ เพราะว่ากลับไม่ได้
โควิดเขาจะบ่ให้เมื่อแล้ว
ก็โควิด
กลับไม่ได้โควิด
ก็จะบ่อยเมื่อเลยครับ
กสิอยู่นี่ล่ะกสิเที่ยวมาเหรียญมันกกอกที่หันมาขายของซอยป่ามุ่นนั่นแหล้ว
กักตัวอยู่ที่
กระท่อมมันบ่มีวางข้างหลังบ่อยู่เลย
ค่ะ ฮะ
มีว่างค่ะว่างเยอะ
มีว่าง บ่แล้วบ่ครับนี่รถ
นะครับคลิปนี้ก็ฝาก
ใครจะถ่ายภาพก็ถ่ายได้ ทำหน้าปก
อืมครบชุดเลยนะ
อากาศดีค่ะเปิด โอ้แต่ก็ครึ้มแล้วนะนี่ ท้องฟ้าเริ่มเริ่มเริ่มครึ้มแล้วนะคะ
โจโจ้ สวัสดีค่ะ
จะตกหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ไม่มีคนอ่านเพราะว่า เอาเอากล้องตั้งไว้นะคะ เมื่อกี้ขนของลงจากรถ
ค่ะ บ้านกกอกเข้าไปด้านในแล้วนะคะก็
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดาวกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ